สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาหาเลาะดูเห็ดนะจ๊ะ อันนี้เราเข้ามาในป่าแล้ว เดี๋ยวเราจะเลาะดูนะคะว่ามันจะมีไหม แล้วก็มาหาเลาะดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยว เดินสำรวจด้วยกันจ้ะ ดอกอะไรนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช่ที่เราต้องการไหม มันคือดอกน้อยแท้ อย่างมากกับพอแต่เห็ดไตเบี้ยนี่แหละ อันนี้คือเห็ดไข่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง แต่ทางนี้เขาบ่ให้กิน ขึ้นไปทางต่อ พ้อแต่เห็ด อย่างอื่นบ่พ้อเห็ดกิน พ้อก็พ้อแต่เห็ดกินบ่ได้ เต็มอยู่ ขาวๆเต็มเนี่ยจ้ะ ไป เดี๋ยวเลาะเบิ่งกัน อุ้ย เฮ้ย มาเด้อคนนี้ I don't see before.
What?
I don't see I ตาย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  มาเด้อคนนี้ ข่อยตื่น
C'est bon.
C'est bon, c'est bon.
Oui, c'est bon.
มึงปาด เบิ่งมันกินดูพี่น้อง อันนี้แหละอยู่ในสวนกินผักกินสลัดจนว่าเบิด หมดแล้ว
Tu peux le prendre?
Is it can eat or not? เป็นตาแซ่บให้
C'est pas bon. บ่แซ่บ
บ่แซ่บติ I want to try. Is can eat or not?
Non.
เอ้า ว่าบ่แซ่บ แต่ว่ากินบ่ได้ You try before?
Ok, eat.
<laughs> เอ้า แม่นฉันเว้าบ่เข้าใจหรือว่าเขาบ่เข้าใจฉันสุ หัวหยองหัวหยองเบิด นี่ อันนี้คือออกหมดแล้วนะคะ มันเริ่มสุกมากๆเลยนะ ก็ได้ไงเนี่ยกองเอเล่อยู่จ้ะ ก็เรียกเอาแต่อันนี้ไง อันนี้หน่อย ก็เอา ส่งยังตึก เก็บได้สักหน่อยแล้วนะ อันนี้ใหญ่ คัดไซส์นะคะ มันเยอะ แต่แขกนะ อันนี้หน่อยก็เอา ให้เรานั่งมาเลย ก่อนเนาะ สอนพี่น้องสอน บ้านเฮางานอยู่ว่าซั่น แพงบ่แพงเดี๋ยว งานอยู่งานใหม่นั่นน่ะ You can go to waiting me outside. อันนี้ผลงานที่เราออกจากป่าเมื่อกี้นะจ๊ะ เราชั่งแล้วได้ 4 กิโล อันนี้ก็จะเม็ดใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากคุณครูสอนภาษาเรานะจ๊ะ กับเพื่อนๆของเรา รอมานาน เดี๋ยวก็จะไปเก็บอีกวันเสาร์นะจ๊ะ เออ พรุ่งนี้แหละ <laughs> เม็ดโตมาก นี่ค่ะ สะออน สะออน สะออนหลายจ้า พุ้นนะ ใหญ่ๆ บ้านเฮาละแพงคักเนาะ พี่น้องเนาะ พุ้นนะ